สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องประโยชน์จากการค้นคว้าวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคนะครับการค้นคว้าวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคเนี่ยมีประโยชน์มากมายดังนี้ครับ 1. ครับผมด้านการแพทย์ 2. ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ 3. ด้านด้านอุตสาหกรรม 4. ด้านความปลอดภัยครับผม ด้านการแพทย์นะครับก็จะมีการบํบาบัดมะเร็งด้วยโปรตอนครับการใช้อนว่าโปรตอนในการรักษามะเร็งช่วยลดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อรอบๆครับผมแล้วก็จะมีการสร้างภาพถ่ายทางการแพทย์ครับเป็นกระบวนการที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อสร้างภาพของวัยวะและโครงสร้างภายในร่างกายครับ ช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยและวางแผนการรักษาได้อย่างแม่นยำครับเช่นการถ่ายภาพรังสีครับผมภาพทางนังสายนะครับจะเป็นการบำบัดมะเร็งด้วยโปรตอนครับผมหลักการทำงานนะครับก็จะมี 1. การเร่งอนุภาคโปรตอนโปรตอนจะถูกเร่งความเร็วด้วยเครื่องเร่งอนุภาคจนมีพลังงานสูง ทำให้สามารถเคลื่อนที่เข้าสู่ร่างกายได้ลึกถึง30ซนติเมตรครับ 2. การวางแผนการรักษาแพทย์จะใช้ภาพถ่ายทางการแพทย์เช่น CT หรือ MRI เพื่อสร้างแผนที่สามมิติของก้อนมะเร็งครับและกำหนดพลังงานของโปรตอนให้เหมาะสมกับความลึกและตำแหน่งของก้อนมะเร็งครับ3นะครับ การปล่อยลำแสงโปรตอนโปรตอนจะถูกสง่งผ่านเท่าลำเลียงและระบบควบคุมทิศทางครับไปยังหัวเครื่องที่สามารถหมุนได้สา0รอองศาเพื่อให้ลำโปรตอนเนี่ยเข้าถึงก้อนมะเร็งจากมุมต่างๆอย่างแม่นยำครับ4ี่รครับการปล่อยพลังงานโปรตอนจะถูกปล่อยพลังงานสูงสุด เมื่อถึงจุดที่เรียกว่าแบงค์พีครับซึ่งสามารถควบคุมให้ตรงกับตำแหน่งของก้อนมะเร็งครับทำให้เนื้อเยื่อรอบๆเนี่ยได้รับรังสีน้อยที่สุดครับผมภาพทางด้านขวาละครับเป็นการสร้างภาพด้วยการแพทย์ครับหลักการทำงานเนี่ยคือการใช้รังสี x ที่สามารถทะลุผ่านเนื้อเยื่อในร่างกายครับแต่ดูดซับโดย คงสร้างที่หนาแน่นเช่นกระดูกทำให้เห็นภาพเงาของโครงสร้างยในร่างกายครับสองนะครับหน้านเทคโนโลยีสารสนเทศต้องสมัมผัสแบบใช้ตัวประจุตัวเก็บประจุเป็นเทคโนโลยีควบคุมที่มีต้นกำเนิดจากแนวคิดของวิศวศรกรครับที่ต้องการแก้ปัญหาละ ลักษณะของแผนควบคุมการทำงานเครื่องเล่งอนุภาคครับยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยก็คือหน้าจอสัมผัสที่เราใช้ปัจจุบันครับคือหน้าจอโทรศัพท์ครับ 3. ด้านอุตสาหกรรมการผลิตชิปในคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆการวิจ,จัยด้านฟิสิกส์อนุภาคนำไปสู่การพัฒนาชิปคอมพิวเตอร์ ที่มีประสิทธิภาพสูงและราคาถูกครับ 2. ครับการเชื่อมโลหะด้วยลำแสงอิเล็กตรอนจากเครื่องเล่อนอนุภาคครับภาพทางด้านซ้ายครับจะเป็นการผลิตชิปในคอมพิวเตอร์ภาพทางด้านขวานะครับเป็นการเชื่อมโลหะด้วยลำแสงอิเล็กตรอนจากเครื่องเล่อนอนุภาคครับ 4. ครับด้านความปลอดภัยอ่ะด้านคอน ปลอดภัยเนี่ยจะมีการนำมาใช้คือรังสีเอครับนำมาใช้เป็นการตรวจสอบวัตถุอันตรายเทคโนโลยีจากฟิสิกส์อนุภาคถูกนำมาใช้ในการตรวจสอบวัตถุอันตรายด้วยรังสีเอกซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิ์เพิ่มความปลอดภัยในด้านต่างๆครับอย่างเช่นด้านความปลอดภัยในการบินครับการเอกซเรย์กระเป๋าเพื่อ ตรวจสาบวัตถุภายในกระเป๋าครับสมาชิกนะครับจะมี 1. นักกิเพชสหาชรจินดาม้องรับ3เลขที่6 2. นายศิวกรลาดภูทรม้องรับ3เลขที่12ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ